เมนูเกาหลีทอดยั่วๆจ้า อืม สวัสดีค่ะ อันยองฮาเซโย สำหรับวันนี้ไอซ์จะพาทุกคนมาทานอาหารเกาหลีค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะ เป็นอาหารเกาหลีทอดนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะ แซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะ มาพร้อมกับผักค่ะ อันนี้ก็คือเป็นกัมปัสนะคะ เป็นอาหารสเปนที่ฮิตในเกาหลีตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะทุกคนค่ะสำหรับของทอดนะคะ ก็จะมีในส่วนของกุ้งต๊อกบกกิทอดค่ะ แล้วก็จะมีคอร์นดอกกุ้ง แล้วก็คอร์นดอกปลาหมึกค่ะสำหรับใครที่อยากกินเหมือนไอซ์นะคะ สามารถไปหาซื้อได้ที่โบราโคเรียนมาร์ททุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ โอเคค่ะ จะอร่อยมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามากินกันได้เลยจ้า เส้นต๊อกบกกีทอด เพิ่งเคยกินค่ะทุกคนค่ะ อร่อยไปอีกแบบนะคะ กรอบนอกนุ่มในหนึบๆค่ะ อร่อยดี บวกกับน้ำจิ้ม กุ้ง บวกกับเส้นต๊อกทอดนะคะ อร่อยทุกคน สำหรับตัวนี้ก็คือเป็นคอนดอกกุ้งค่ะ นี่ กุ้งแน่นๆนี่ไง อืม อร่อยมาก อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ ไปหาซื้อมากินนะคะทุกคนค่ะ โบราโคเรียนมาร์ททุกสาขาทั่วประเทศหาซื้อได้เลยค่ะนอกจากอาหารพวกนี้ เขายังมีอาหารเกาหลีแบบหลากหลายให้เลือกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารดองแบบนี้ก็มีค่ะ ของทอดของเขาบอกได้เลยว่าเป็นเกรดพรีเมียมจริงๆ นี่นะคะ สำหรับ คอนดอกกุ้ง คอนดอกกุ้งปลาหมึก มีรสชาติของกุ้งบวกหมึก อร่อย กัมบัต อาหารสเปนที่กำลังฮิตในเกาหลี น่าจะเป็นความพิเศษของกุ้ง แล้วก็เป็นน้ำน้ำจิ้มของเขาน้ำราดน้ำซอสนะคะ อืม รสชาติมันจะแบบว่า เหมือนมีกลิ่นใบอะไรสักอย่างทุกคนคล้ายๆใบโหระพาบ้านเรา แต่ไอ้ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันคือใบอะไร แต่อร่อยนะ กุ้งปกติก็คือเห็นเขากินกับแป้งแผ่นแป้ง กุ้งเด้งมาก สำหรับกุ้งตัวนี้ไอ้ก็ไปเอาไปเวฟนะคะ กำบัดค่ะ อร่อย มา กุ้งดองซีอิ๊ว แล้วก็แซลมอนดองซีอิ๊วค่ะ อันนี้สีเหลืองๆก็จะเป็นหัวไชเท้านะคะ อันนี้ไอ้ไม่แน่ใจว่าคือผักอะไร หัวอะไรสักอย่าง ไอ้ไม่รู้จักชื่อค่ะ เอามาดอง สลายค่ะ แพ็กเกจน่ารักกันเลยทีเดียว นี่ อาหารดองต้องกินกับสาหร่ายนะคะ ขออนุญาตใช้มือเนาะ กุ้ง นี่ ยั่วๆไปเลยค่ะ ใส่อันนี้ลงไป แล้วก็พริกตาม ทุกคนน่ากินไหมคะ อืม กุ้งเด้งมาก ไอ้เห็นเขาบอกว่า สำหรับกุ้งนะคะ ก็คือ เลี้ยงจากอะไรนะ ทะเล ทะเลใต้เลยค่ะ แบบกุ้งเข้าโรงงานแบบตัวสดๆตัวเป็นๆเลย พอดองออกมาก็จะเด้งแบบนี้ เด้ง หวาน น้ำดองคือดีมากทุกคน กินกับผัก นี่ ใส่พริกลงไป ห่อนะคะ หัวผักอะไรไม่รู้ทุกคน กัดเข้าไปเหมือนมีกลิ่นวาซาบินิดๆ ไอ้มโนไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่อร่อย แซลมอนกันบ้างค่ะ แซลมอนชิ้นโตๆเลยค่ะ ใส่ลงไป จุกๆ แซลมอนคือดี ดีอีกแล้ว คืออร่อยนะทุกคน ทุกคนต้องไปหาซื้อมากินนะคะ นี่ โบราโคเรียนมาร์ททุกสาขาทั่วประเทศค่ะ กุ้งบวกแซลมอน หัวไชเท้าดองก็อร่อย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะนี่เลยค่ะเป็นพวกอาหารเกาหลีทอดค่ะ นี่สั่งซื้อได้ที่โบราโคเรียนมาทุกสาขาทั่วประเทศนะคะอร่อยบอกต่อเยอะๆจ้า